สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่สาขาฝาง จะมาแนะนำผู้ประกันตนมาตรา 40 จ่ายเงินสมทบผ่านช่องทางตู้บุญเติมนะคะ เพื่อป้องกันโรคโควิด-19 นะคะ และเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ ตามมาชมวิธีการทำได้เลยค่ะ เมื่อไปถึงตู้บุญเติมนะคะ กดจ่ายบิลและจ่ายค่าสินค้า กดปุ่มยืนยัน มองหาตราสัญลักษณ์สำนักงานประกันสังคมหรือกดปุ่มเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 40 กรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของท่าน ตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนและกดยืนยัน ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักของผู้ประกันตนที่ต้องการชำระเงินสมทบนะคะ ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วนและกดยืนยันค่ะ ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วนอีกครั้งหนึ่งนะคะ และกดยืนยันค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ จะให้กดเลือกจำนวนเดือนที่ต้องการชำระเงินสมทบ และกดยืนยันค่ะ ตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ของท่าน หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน และชื่อผู้ประกันตนให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะ และกดยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการชำระเงินนะคะ ให้ใส่เงินลงไปในช่องใส่ธนบัตรด้านล่างนะคะ ในขั้นตอนนี้ท่านต้องใส่เงินตามจำนวน ถ้าหากใส่เงินเกิน ระบบจะไม่มีการทอนเงินให้นะคะ ระบบกำลังทำรายการกรุณารอสักครู่นะคะ หากระบบทำรายการเรียบร้อยแล้ว จะได้รับ SMS แจ้งเตือนทางเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านได้กรอกข้อมูลลงไปก่อนหน้านี้นะคะ เพียงเท่านี้ท่านก็ชำระเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้ด้วยตนเองแล้วนะคะ สะดวกรวดเร็วไม่มีค่าธรรมเนียม ปลอดภัยจากโรคโควิด-19 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประกันสังคม จังหวัดเชียงใหม่สาขาฝาง สวัสดีค่ะ